ดูความเดือดร้อนนะคะ เป็นเจ้าของโกดังขายพรมมีการอัดคลิปไว้ ก็คือระบายความในใจส่วนหนึ่งด้วยว่าสิ่งที่เธอต้องเจอคือพรมกำลังจะส่งให้ลูกค้าแล้วแท้ๆปรากฏว่าน้ำป่ามันซัดผ่านเข้ามา
ครับ อา
คือพังทั้งโกดังไม่เหลือทั้งพรม แม้แต่รถที่จอดอยู่ก็ไม่เหลือค่ะ เนี่ยค่ะเจ้าของโกดังขายพรมแห่งหนึ่งในที่พื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโพสต์คลิปนะคะ ต้องบอกว่าเห็นแล้วก็เศร้า น้ำป่าเนี่ยเข้าท่วมพื้นที่โกดังอย่างเร็ว พรมที่เธอเตรียมส่งให้ลูกค้าเตรียมไว้ขายเสียหายหมดเลยค่ะ เจ้าของก็ติดอยู่ในโกดังไม่สามารถออกมาได้ทัน 2 คืน 3 วันเต็มๆ
โอ้โฮ
โพสต์คลิปบอกว่าโอ้โหน้ำหลากเข้าท่วมเสียหายหมด รถเก๋งรถกระบะไม่เหลือเลย เคลื่อนย้ายไม่ทัน ส่วนตัวเธอต้องปีนขึ้นไปนอนบนกองพรมที่อยู่สูงสุดที่เทินขึ้นไปเพื่อจะหนีน้ำท่วม และติดอยู่บนนั้น 2 คืน 3 วันไม่ได้กินข้าว กินแต่น้ำประทังชีวิต สุดท้ายตัดสินใจลุยน้ำออกมาดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ นี่เธอถ่ายตอนที่ติดรถกู้ภัยเพื่อจะนำอาหารเข้าไปส่งให้พี่ชายที่ติดอยู่บนตึกอีกตึกหนึ่งนะคะ
ครับ
และข้อความคือ 1 วันพันเหตุการณ์มากค่ะ ไม่รู้จะต้องทำอะไรก่อนดี แต่เรายังโชคดีกว่าอีกหลายๆคน เคสที่ยังไม่มีหน่วยงานเข้าไปถึง น้ำแรงมากจริงๆ สู้กันต่อไป